สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวนิชานันนะคะวันนี้เราพบกันเป็นการทอดกล้วยข้าวเม่านะคะ กล้วยข้าวเม่านี้ก็จะมีอยู่หลายตอนนะคะ ตอนนี้เราพบกันเป็นตอนที่ ปั้นกล้วยข้าวเม่านะคะ ปั้นกล้วยข้าวเม่านี่ก็จะเป็น ตอนที่ประมาณตอนที่3นะคะ มีหลายตอนนะคะ ชมให้ครบทุกตอนนะคะ แล้วจะรู้จะเข้าใจกล้วยข้าวเม่ามากยิ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้เราพบกันเป็นตอนที่3นะคะ ปั้นกล้วยข้าวเม่านะคะ กล้วยข้าวเม่าเราจะใช้ อะไรคะ ใช้กล้วย เขาเรียกว่ากล้วยไข่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ สีประมาณนี้ถึงจะอร่อยนะคะ ดูได้นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ มองไม่ค่อยชัด ละค่ะ มาละค่ะ นะคะกล้วยจะทำจากกล้วยไข่นะคะ กล้วยไข่ก็สีประมาณนี้นะคะ เวลาซื้อนะคะ จากนั้นเรามาปอก มาดูวิธีการปอกกันก่อนค่ะ เราก็จะตัดตรงหัวท้ายนะคะ แล้วก็ลอกออกไปอย่างนี้ค่ะนะคะ ลอกออกอันนี้นะคะ แล้วก็เปลือกค่ะ เปลือก ร่อนเปลือกออกค่ะ เราจะได้กล้วยข้าวเม่าแบบนี้ ส่วนเปลือกนี่เอาไว้รองเวลาปั้นเสร็จแล้วค่ะ เพราะว่าจะได้ไม่ติดกันค่ะ วางไว้ก่อนนะคะ ดูรูปต่อไปนะคะ ตัดค่ะ ลอกออกค่ะ นิดหน่อยนะคะ เอาเปลือกไว้นะคะ เปลือกไว้รอง เพื่อที่จะไม่ให้ข้าวเม่าติด ให้มันร่อนๆนะคะ ไม่ยากค่ะ ไม่ยาก เอากล้วยประมาณนี้ถึงจะอร่อยนะคะ ถ้าเกิดห่ามกว่านี้ก็ไม่อร่อยค่ะ ละค่ะ บอกให้ดูประมาณนี้นะคะ เวลาเลือกกล้วยนี้นะคะ มันต้องมีวิธีการเลือกด้วยนะคะ อย่าลูกละใหญ่และเล็กเกินไปนะคะ เอาลูกกลางๆค่ะนะคะ ละค่ะ ตอนนี้ก็มาดูวิธีการปั้นนะคะ ปั้นนะคะ ปั้นค่ะ เอาวางนี้ การปั้นของเรานะก็จะมีกล้วยนะคะ แล้วก็จะมีข้าวเม่า นี่เป็นข้าวเม่าค่ะ ข้าวเม่าที่เราผัดเสร็จเรียบร้อยกับมะพร้าวนะคะ ไปดูได้นะคะ ตอนที่1กับตอนที่2นะคะ ตอนนี้มาดูวิธีการปั้นค่ะ วิธีการปั้นของเรานะคะ ก็จะปั้นลูกประมาณลูกมะนาวค่ะ นะประมาณนี้นะคะ โดยประมาณนะคะ มีน้ำค่ะสำหรับแตะไม่ให้ อันนี้ติดมือ เราก็จะ เอา ข้าวเม่าเนี่ยค่ะแผ่ให้บางๆในอุ้งมือของเรานะคะ แผ่บางๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอากล้วยใส่ลงไปค่ะตรงกลาง นะคะแตะน้ำนิดหนึ่งเพื่อไม่ให้ติดมือนะคะ ถ้าติดแล้วมันจะปั้นยากค่ะแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยออกไปค่ะ บางเท่าไหร่ยิ่งอร่อยค่ะ นะคะถ้าไม่พอก็เสริมไปอีกนิดหนึ่งได้ค่ะ เติมไปค่ะตรงที่มันยังมี กล้วยไข่ให้เห็นอยู่นะคะเพราะว่าเราต้องเอาข้าวเม่าเนี่ย ไปปิดให้มิดค่ะไม่งั้นเวลาทอดกล้วยก็จะเห็นกล้วยนะคะมันก็จะทำให้ลูกของเราไม่สวยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องปิดให้มิดค่ะ ละค่ะ ข้าวเม่าต้องหอมนะคะมะพร้าวต้องดีนะคะแล้วก็ น้ำตาลก็ต้องดีด้วยค่ะต้องหอมแล้วก็กดนิดๆค่ะ นะคะอย่างนี้ก็เสร็จแล้วค่ะหนึ่งลูกนะคะเราก็จะเอาเปลือกกล้วยเนี่ยรองไว้เพื่อไม่ให้ติดนะคะ เรียงไว้นะคะเรียงไว้มองเห็นไหมคะขยับหน่อยนะคะ นี่ค่ะที่เราปั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยดูนะคะเอาพักไว้ก่อนตอนนี้ดูวิธีการปั้นต่อดูลูกต่อไปนะคะเดี๋ยวปั้นให้ดูอีกสักลูกนึงนะคะ ปั้นเป็นลูกกลมนะคะ ลูกกลมเท่ากับมะนาวใหญ่กับมะนาวเล็กน้อยก็ได้แล้วก็ปั้นอย่างนี้ค่ะให้มันแน่นๆยาวๆเท่ากับกล้วยแล้วกดตรงกลางค่ะ กดตรงกลางเพื่อจะเอากล้วยใส่ลงไปนะคะ เห็นไหม นี่แตะน้ำนิดนึงเอากล้วยใส่ลงไปตรงกลางนี่ค่ะแล้วเอาอุ้มมือเนี่ยอุ้มเข้ามาค่ะ เพื่อให้ข้าวเม่ามาปิดกล้วยนะคะแล้วค่อยๆเกลี่ยมาค่ะ ใส่น้ำนิดนึงเพื่อไม่ให้ติดมือนะคะ ไม่ยากนะคะปั้นบ่อยๆเดี๋ยวก็ดีไปเองอะค่ะ ค่อยๆเกลี่ยมาค่ะนะคะ เห็นไหม ถ้าเกิดมันยังน้อยไปก็เอาเข้าไปปิดได้ทำให้บางๆนิดนึงค่ะบางเท่าไหร่ยิ่งอร่อยค่ะนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะนี่ก็เสร็จแล้วค่ะหนึ่งลูก ตอนนี้เราจะใส่เลขนะคะเพื่อให้ง่ายต่อการทำนะคะ ปั้นมาเป็นกลมๆนับหนึ่งนะคะหนึ่งค่ะ ปั้นรีนับสอง สองนะคะ สองกดตรงกลางนับสาม กดให้บาง นับเป็นสามเอาอุ้มไว้เพื่อที่จะใส่กล้วยไข่ไปเอากล้วยใส่ไปนับเป็นสี่ นะ ค่อยๆเกี่ยมานับเป็นห้าจนกว่าจะมิด ห้านี่จนกว่า ห้านี่จนกว่า เขาเรียกว่าข้าวเม่าจะมิดกล้วยเป็นห้าค่อยๆเกี่ยมา นะคะ นี่ค่ะ ขั้นตอนที่5นะคะ ถ้าลูกมันใหญ่ไปแล้วก็ใส่ข้าวเม่าอีกนิดหน่อย เพื่อให้ปิด ตรงไหนมันหนาแล้วก็เกี่ยมาค่ะ เกี่ยมานะคะ เกี่ยค่อยๆใช้มือไล่มา อยู่ขั้นตอนที่5นะคะ ขั้นตอนที่5จากนั้นก็ตกแต่งค่ะ ให้สวยงาม เป็นขั้นตอนที่6ก็ได้ ตกแต่งให้สวยงาม นี่ค่ะ เอา5ขั้นตอนนี้แหละดีแล้ว เลขสวย จากนั้นก็วางลงไปค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีการปั้นก็จะมีอยู่5ขั้นตอนนะคะ ดูใหม่นะคะ1ค่ะ ปั้นกลมนะคะ2ปั้นยาวๆ2นะคะ3กดลงไปค่ะ กดข้าวเม่า3กดข้าวเม่าลงไปนะคะ3ใส่กล้วยลงไปนับ4นับ4ค่ะ แตะน้ำนิดๆนะคะ นับ4เกลี่ยไปค่ะ นับ5นับ5ทั้งหมดก็จะมี5ขั้นตอนค่ะ ง่ายๆจำง่ายๆนะคะ เลข5สวยดี5นะคะ เกลี่ยมาค่ะ ให้บางๆ บางเท่าไหร่ยิ่งอร่อยค่ะ ปั้นบ่อยๆก็สวยไปเองอะค่ะ <laughs> ปั้นบ่อยๆก็สวยไปเองนะคะนะคะ ขั้นตอนที่5เพราะฉะนั้น1ลูกก็จะมี5ขั้นตอนนะคะ ละค่ะ ปั้นให้ดูแค่นี้นะคะ นี่ค่ะ วางให้เรียบร้อยก็จะสวยงามนะคะ เอาไว้ในอุ้มมือไว้ เอาไว้ในอุ้มมือ เรียบร้อยนะคะ ทั้งหมดจะมี5ขั้นตอนนะคะ เรียงให้สวยงามค่ะ ปั้นให้ดูแค่นี้นะคะ โชว์ค่ะ มีอยู่6ลูกค่ะ มี6ลูก ปั้นได้6ลูก เดี๋ยวเราจะปั้นต่อนะคะ แล้วเดี๋ยวไปพบกันตอนทอดนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันนะคะ โชว์ใกล้ๆหน่อยจะได้เห็นน้ำลายไหลนิดนึง ส่งผ่านค่ะ ส่งผ่านไปค่ะห่อ